ถ้าอย่างนั้นเรามาทำการล้างมือกันเลยนะคะโอเคเนาะ เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆไหนใครล้างมือเรียบร้อยแล้ว
คุณครูขา
โอเค ค่ะ เยี่ยมมากค่ะไหนใครยังไม่ได้ล้างมือนะคะ
ขวัญค่ะ
ไหนใครยังไม่ได้ล้างมือล้างมือให้เรียบร้อยนะคะตอนนี้เพื่อนๆกำลังทำการล้างมือกันอยู่ ไหนใครยังไม่ได้ล้างมือล้างมือให้เรียบร้อยค่ะ
คุณครูขามีน้องหนูมาดับน้องหนูกำลังรอมาปั้นกับหนูค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะแสดงว่านักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เพิ่งตื่นอยู่เลยนะเนี่ย
ไหนใครยังไม่พร้อม
ไม่ได้ละ
ล้างมือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงหนูพอมือ พอแล้วอย่าจะหล่น
ใคร ทาน
อ่ะ
ขนมปังปั้นอะไร
โอเคทุกคนล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้อุปกรณ์ของหนูพร้อมหรือยังเอ่ยคะว่ายังไงคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ครูค่ะ ครูขา
พร้อมแล้ว
หนอน
คะ
ค่ะ
อันเก่าหนูทิ้งไปแล้วเพราะว่าหนูน้ำมันดินน้ำมันหนูมีน้อยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะทิ้งไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มต้นใหม่นะคะ วันนี้นะคะ
ดินน้ำมันหนูน้อยครับ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าหนูถ่ายรูปไปแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะมาปั้นดินน้ำมันต่อนะคะในโจทย์ใหม่นะคะโจทย์เดิมของสัปดาห์ที่แล้วเรามาปั้นตัวหนอนนะคะหนอนนุ่มนิ่มน่ารักนั่นเองวันนี้โจทย์ของเราก็คืออะไรคะให้ทายเพราะว่าเราเหลือ2อย่าง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อค่ะ
วันนี้ขอเริ่มง่ายๆนะคะขอเริ่มง่ายๆเหมือนเพื่อนห้องเมื่อกี้นะคะบอกว่าคุณครูคะผมยังไม่พร้อมเลยดินน้ำมันผมยังมีสีน้อยอยู่วันนี้นะคะคุณครูขอเป็น
หนูขอทำมาเล็กนะคะเพราะว่าดินน้ำมันหนูน้อย
เห็นไหมคะวันนี้นะคะขอเป็นแครอทนะคะในใครอุปกรณ์พร้อมแล้วเอาขึ้นมาให้คุณครูดูหน่อยลูกดินน้ำมันหนูพร้อมหรือยัง ไหนคะ ดินน้ำมันหนูพร้อมหรือยังเอ่ยโชว์ให้คุณครูดูสิลูก
หนูไม่มีสีส้ม
ไหนใครมีตัวช่วยวันนี้ คุณครูกำลังจะบอกถ้าใครไม่มีสีส้มนะคะ
ยังไม่พร้อมยังไม่มีสีเขียว
ใครไม่มีสีส้มในวันนี้
ห นูมีแต่สีส้มครับ
โอเคครับได้ครับวันนี้นะคะ
ผสม
ไม่ผสมครับผมไม่ผสมครับวันนี้นะคะ
ของหนูผสมอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ก่อนแล้วค่ะ
ให้นักเรียน เอาเหรอ วันนี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่มีดินน้ำมันสีส้มไม่เป็นไรค่ะให้หนูใช้สีอื่นแทนได้อนุญาตให้ใช้สีอื่นแทนได้นะคะขอแค่ให้หนู
แต่หนูมีสีแดงอมส้ม
โอเคได้ค่ะเยี่ยมมากขอแค่ให้หนูปั้นเป็นแครอทนะคะวันนี้ขั้นตอนการปั้นแครอทง่ายมากๆง่ายมากๆมีเพียงแค่ 3 ขั้นตอนนะคะอ่ะไปเลยนะวันนี้
อ๋อหนูรู้แล้ว
รู้หรือยังรู้หรือยัง เราจะ
รู้แล้ว
ไป เริ่มทำกันเลยนะคะ
เพราะหนูไม่มีสีส้มเอาสีแดงค่ะ
ได้ค่ะหนูไม่มีสีแดงเอาสีชมพูก็ได้หนูไม่มีสีชมพูเอาสีฟ้าได้หมดเลยนะคะตามใจชอบนักเรียนเลย
แล้วเราครู
มา
นะ
ขอ
หนูขอ
คะ
ปั้นเลยแล้วอ่านออกไหมเนี่ยมันเป็นมันเป็น
ปั้นเลยแล้ว
จีนจี
ภาษา ใช
มันเป็น่ภาษาจีน
ใช่ ใช่ค่ะใช่แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าวันนี้ขั้นตอนของเรามีแค่3ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ อ่ะเด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ
หนูมีสีส้มพอดีเลยค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
น่ารักมาก
ไหนใครมีตัวช่วยวันนี้ไหนใครมีตัวช่วย ไหนใครไม่มีตัวช่วยผมแบบอโลนมากเลยวันนี้
หนูไม่มีค่ะ
ไม่มีโอเคค่ะ
พอดีไม้บรรทัด
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูไม่มีค่ะ
อุปกรณ์ที่จะทำลวดลายนะคะวันนี้ มีการทำลวดลายด้วยนะคะคุณครูสอนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว ให้หนูทำลวดลายเนี่ยหนูจะต้องทำยังไงลูก หนูจะต้องเอาอะไรมาทำเป็นลวดลายคะ
ครูครับหนูปั้นได้แล้วครับดินสอ
ดินสอ ไม้บรรทัดค่ะ
ดินสอถูกต้องค่ะดินสอหรือไม้บรรทัดเหล็กก็ได้นะคะหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะขั้นตอนที่หนึ่ง
ค่ะ
ง่ายๆเลย แกะดินน้ำมันออกมาใช่ไหมคะแกะดินน้ำมันออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็แบ่งออกมา
หนูจะ เอาสีน้ำตาลเพื่อทำเป็นดินแล้วหนูก็จะ
ได้ค่ะได้ค่ะ วันนี้ คุณครูให้โจทย์นะคะให้นักเรียนทุกคน ปั้นแครอทจำนวน3ลูกด้วยกัน เสร็จแล้วต้องทำตะกร้าใส่แครอทด้วยนะคะโอเคโจทย์ของวันนี้นะคะก็คือแครอทใส่ตะกร้าโอเค นะคะ อ่ะอันดับแรก
ทำไม่
ต้นน้ำเริ่มแบบ มีน้ำตาแล้วไม่ได้นะคะง่ายๆวันนี้โจทย์ง่ายมาก
หนูปั้นตะกร้าไม่เป็นหนูปั้นแต่แครอทเป็น
ทำได้เดี๋ยวคุณครูจะพาทำค่ะตะกร้าทำง่ายนิดเดียวอ่ะขั้นตอนแรกคล้ายๆทำวงกลมเลยนะคะค่ะ
คุณครูคะ คุณครูคะหนูเอาสีแดงเหมือนหนูจะปั้นพริกแล้วเนี่ย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเอาสีแดงก็ได้ไม่มีสีส้มนะคะใช้สีอื่นได้เลยนะคะโอเคเนาะอ่ะขั้นตอนแรกหนูทำคล้ายๆวงกลมลูกแต่ว่าเราจะทำออกเป็นวงรีนิดนึงนะคะ อ่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วบีบลูกบีบนะคะ
ครูขา
ขา
หนูไม่มีดินน้ำมันค่ะหนูอยู่บ้านยายค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นชีวาดูวิธีการทำนะคะ3ขั้นตอนนี้หนูจำไว้นะลูกแล้วก็ดูเพื่อนๆทำนะคะเดี๋ยวหนูกลับบ้านไปหนูค่อยทำแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูทีหลังเนาะโอเคไหมคะ เดี๋ยวดูเพื่อนๆก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
หนูมีดินปั้นหนูปั้นใหญ่ๆไม่ได้เดี๋ยวต้องปั้นเล็กๆเพราะว่าไม่
ปั้นเล็กๆก็ได้ค่ะ หนูพยายามนะคะ เมื่อหนูได้ออกมาแล้ว หนูก็ค่อยๆกดลูกบีบนะคะ ให้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการ ถ้ามันยังไม่เป็นแครอทให้หนู หนูก็บีบไปเรื่อยๆลูก บีบไปเรื่อยๆ ตรงนี้ยังไม่เป็นบีบอีก
หนูสับ หนูเริ่มจะลืมตาไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ได้แบบนี้หรือยัง
หนูไม่รู้ว่าจะ
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมนๆเลยค่ะ
หนูปั้นยังไม่ได้ครับ
หนูปั้นยังไม่ได้ไหนใครได้แบบนี้แล้ว ขั้นตอนที่หนึ่งคือแบบนี้นะคะ ไหนใครได้แบบนี้แล้ว
หนูยัง
ไหน
ค
ไม่ได้
ใครได้แบบนี้
ครับหนูได้แล้วครับ
ค่ะ
หนูได้แล้วค่ะ
หนูไม่ได้กด แบบนั้นแต่หนูใช้เคล็ดลับครับ
โอเค เคล็ดลับอะไรครับ แชร์เพื่อนๆหน่อยลูก หนูมีเคล็ดลับอะไรเอ่ย
เนี่ยแค่กดลงไปแล้วก็หมุนหมุนแค่นี้ได้แล้ว
โอ้กดลงไปแล้วหมุนเลยใช่ไหมครับ หนูไม่หมุนแบบนี้เหรอลูก
ครับ
หนูหมุนแบบไหนครับพอตเตอร์ แชร์เพื่อนๆหน่อยสิ
แบบนี้
อ๋อพอตเตอร์หมุนแบบมือเดียวด้วยนะลูก สุดยอดเทคนิคเลยนะคะ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคที่ต่างกันเนาะ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สองคือ ทำลวดลายให้แครอทนะคะทุกคน ดูนะ คุณครูใช้ดินสอนะคะ ในการทำลวดลายของแครอทนะคะทำง่ายๆเลย ไหนใครทำเป็น เขียนลงไปเหมือนที่เราวาดรูปเลยค่ะ นะคะ ก็คือวาดลงไปตรงหน้าแครอทเนี่ยนะคะ ทำเหมือนเราวาดภาพเลยค่ะ คุณครูใช้ดินสอนะคะ ตรงปลายดินสอนะคะ แล้วก็วาดลงไปเลย ขีดนะคะ ขีด แบบนี้นะคะ ทุกคน ขีดแบบนี้จำนวนหลายๆขีดนะคะ ขีดลงไปเลย เหมือนเราวาดภาพเนี่ยลูก ทำง่ายๆนะคะ อย่างน้อยๆ หนูต้องได้แครอท3ลูกนะคะ อย่างน้อยๆ ต้องได้แครอท3ลูกนะคะ
ได้แครอทหนึ่งลูกแล้วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เสร็จแล
บัวเสร็จ
้ว ไหนใคร ไหนขั้นตอนที่สองของใครเสร็จแล้ว โชว์ให้คุณครูดูหน่อยลูก ขั้นตอนที่สองของใครเสร็จแล้วอ๋อชาลีสวยครับ สวยครับ ชมพู่สวยค่ะต้นน้ำเป็นแล้ว คอเตอร์เป็นแล้วนะคะ
โอ้ยไม่ต่อ
คราวนี้ เราจะใส่หัวของเขาค่ะ หนูไม่มีสีเขียวใช่ไหม
ค่ะ
หนูไม่มีสีเขียวตรงใบเยี่ยมมากค่ะน้องพีม
ได้แล้วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ หนูไม่มีสีเขียว
ครูดูของหนูสิคะ
อู้ น่ารักเลยค่ะ ลูกพีชแครอทใหญ่มากนะคะ
พีชค่ะ
พีชพีชเฉยๆ โอเคค่ะ แครอทใหญ่มาก <laughs> คราวนี้ถ้าใครไม่มีสีเขียวนะคะ ไม่มีสีเขียวที่จะทำตรงใบมันข้างบน ใช้สีอื่นตัดสีส้มก็ได้ค่ะ สีฟ้า สีชมพูอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสตรงสีนะคะ ใช้สีไหนได้หมดเลย น่ารักค่ะน่ารักเหมือนกระต่ายน้อยเลยค่ะต้นน้ำ
อันนี้มวนแครอทเลยครับ
ครับผมวันนี้ปีเตอร์เนี่ยเตรียมอุปกรณ์มาไหมเอ่ย สัปดาห์ที่แล้วไม่มีนี่ครับวันนี้เตรียมมาไหมครับ
ผมไม่มีผมไปเอา อันนั้นก่อน
อันไหนครับอันนั้นน่ะคืออันไหนครับผม
เอาดินน้ำมันก่อนครับ
ครับโอเคครับให้เวลาเดินทางครับ
คุณครูค่ะขอนี้ไปเข้าน้ำนะคะเดี๋ยวหนูมาตามต่อ
ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะหนูจะเก็บไว้เลยค่ะ
ไหนคะไหนน้องพิมพ์ของครูดูตรง
นี่ค่ะ
โอ้น่ารักมากค่ะสีเขียวอ่อนเหรอคะ
ต่อไปหนูก็จะทำตาเครอท
หนูไม่มีสีเขียวหนูใช้สีฟ้าก่อนมาคล้ายกัน
โอ้ภูมิเสร็จแล้วเห็นไหมคะหนูเห็นตะกร้าของภูมิไหมลูกตะกร้าทำง่ายมากใช่ไหมคะภูมิหนูทำตะกร้ายังไงครับบอกเพื่อนๆหน่อยสิลูก หนูทำตะกร้ายังไงลูก
หนูจะทำตา
ฟิล์มทำสี พี่ฟิล์มทำสีเขียวด้วยลูก
เดี๋ยวฟังน้องภูมิแป๊บหนึ่งน้องภูมิทำตะกร้ายังไงครับทำเป็นวงกลมใช่ไหมครับอธิบายให้เพื่อนฟังซิตะกร้าทำยังไงลูก
บีบวงกลมก่อนแล้วก็บีบบีบครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับตะกร้าทำแค่เป็นวงกลมแบนๆแล้วก็บีบบีบบีบนะคะแล้วก็ เอาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะบีบขึ้นใช่ไหมคะ ก็เป็นตะกร้าแล้ว นะคะทำตะกร้าใส่แครอทด้วยนะน่ารักน่ารัก
คุณครูขา
ค่ะ ว่ายังไงคะ
หนูทำตะกร้าไม่เป็นนะ
กำลัง ทำตะกร้าไม่เป็นได้ค่ะเดี๋ยวคุณครู
ครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ น่ารักครับน่ารักเลยครับ กินได้ไหมครับแครอทของพอตเตอร์กินได้ไหมลูก
คุณครูคะของหนูจะเป็นชานมไข่มุกอยู่แล้วค่ะ
กินได้ไหม <laughs> โอ้ยพูดซะคุณครูหิวเลยชานมไข่มุกอะ เอา
ชานมไข่มุกเพราะว่ามันมีหลอดอยู่ข้างบน
มันมีหลอดอะไรนะคะ
หลอดอยู่ข้างบนเป็นสีน้ำตาล
หลอดอะไรนะ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู
จะปั้นอีก แม่ขอปั้นนะ
นี
เออ่เอาค่ะตัวไรนี่
นี่
แม่
ได้หรือยังลูก ทำตะกร้าใส่แครอทด้วยนะคะ
คุณครูค่ะรอ ไหมคะเดี๋ยวหนูยังไม่หนูน่ะทำได้แค่อันเดียว
เขาให้ทำแครอทแม่มาทำเพื่ออะไร
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตะกร้าคุณครูหายไปไหนล่ะคะ
อ่ะ คุณครูให้ดูแครอทก่อนแครอทเสร็จแล
ของคุณครูสวยผมแม่ไม่สวยเลย
้ว สวยค่ะสวยอุ้ยสวยทุกคน
เพราะว่า ดูของแม่หนูว่าของครูสวยกว่าหนูเยอะเลยคุณครูค่ะ
มา เราขา
คุณครูค่ะ
ขา
ดูของแม่หนูสิคะ
เอาหัวเราะเฉยเลย นี่ไง อ่ะทีนี้เราจะมาทำตะกร้ากัน
ตาเหมือนจะเป็น
ตะกร้าทำง่ายนิดเดียว ทำเป็นวงกลมแล้วบีบตรงกลางลงค่ะลูก
ครูขาหนูจะทำน่ารักน่ารัก
ตะกร้าคือหนู
ทำเป็นตะกร้าก็คือทำเป็นวงกลมลูกขอฉีกสีใหม่ เมื่อกี้สีส้มแล้ว
ทำจนดินน้ำมันหมดแน่
อันเก่าหนูไม่
ใหญ่กว่าเดิม
ได้เอาคืนเหรอลูก อันที่หนูทำหนอนนะคะ แสดงว่าหนูไม่เก็บกลับคืนใช่ไหม อันหนอนอ่ะให้ดูสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หนูไม่ได้เก็บกลับคืนใช่ไหมคะคุณครูยังไม่ได้เก็บกลับคืนเหมือนกัน ยังมีหนอนอยู่เลย อ่ะตะกร้านะคะ หนูต้องใช้ปริมาณที่เยอะนิดนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
อ่ะ ทำเป็นวงกลม ทุกคนเอาออกมาแล้วทำเป็นวงกลมค่ะ
ตับ สับตอบ
คุณครูผมไม่มีสีแบบนั้นครับ
ไม่มีสีแบบนั้นเอาสีไหนก็ได้ครับผม ขอแค่ให้หนูได้ปั้นกับเพื่อนๆครับ
ผมมีสีขาวกับสี
ทำพี
สีไหนครับ
อันนี้ครับ
เอาห้อย
อู้ปั้นเลยครับ ปั้นเลยครับ คุณครูไม่ซีเรียสครับ
เนี่ย
ครับ
คุณครูค่ะแล้ว
ขา
เราปั้น วงกลมแล้วทำ
I teacher said to pay.
My God
ต่อนะคะ
แม่ทำเก้าอี้ให้พริกกันเหรอเนี่ย
อ่า
กา
เยี่ยมมากค่ะมุ้งมิ้งเยี่ยมมากค่ะพอเตอร์ ปอถึงไหนแล้วครับ กลมๆ ได้กลมๆหรือยัง
เดี๋ยวดูของแม่บาดจากตัวเอง
ได้แล้วค่ะ
อ่ะกลมๆ เสร็จแล้วเราจะทำตะกร้า บีบตรงกลางเลยลูก พอหนูได้ตรงกลมๆแล้วอ่ะขอให้มันแบนๆนิดนึง กลมๆ เสร็จแล้วให้มันแบนๆนิดนึงลูก แบนๆ แบนๆนิดนึงนะคะ พยายามบีบให้มันแบนๆ
อันนั้นมันมากเกินไปไหมคะครู
ขา นี่หนูลูก
มันแบน ไป
นี่เห็นไหมหนูดูสิลูก เห็นไหมคะ บีบลูกบีบบีบไปเรื่อย
คุณครูคะหนูนวดตะกร้ามันยืดอย่างนี้เล
ๆ อย่าเพิ่งให้มันยืดขนาดนั้นขนมปัง
ย
บีบลูกนวดนวดนวด ไม่ใช่นวดเหมือนนวดไหล่คนนะคะ นวดนวดนวด ได้ยังได้ยัง
มันไม่ยอมหล่นเลยสักนิดเดียว
ได้ยังคะ ได้ตะกร้าหรือยัง
ไม่ได้เลยค่ะ
ของหนู
โอเค ตะกร้าทำง่ายๆ ลูกทำแค่นี้แหละ แล้วเราก็ทำเป็นเส้นนะคะ อู้หยวนมาแล้ว แป๊บนึงนะคะ ขอรับหยวนก่อน
คุณครูคะทำให้มันแบนแต่แล้วก็ทำยังไงต่อเหรอ
ค่ะ นี่ไง นี่ทำเหมือนอ่างอ่ะ เห็นไหมลูก ยกขึ้น นี่ค่ะ
เหมือนหนูกำลังจะทำไปเหมือนหนูกำลังจะทำกับข้าวกินเลย
คุณครูดูของหนูค่ะ
สวัสดีครับหยวนหยวนครับหยวนมา มีอุปกรณ์ไหมครับวันนี้มาทำแครอทกันครับ มาทำแครอทกันครับหยวน
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนลูกเยี่ยมมากค่ะ
คุณครูค่ะหนูทำแต่แค่เหมือนถ้วยมาด
ใช่ค่ะ คุณครูก็เหลือใส่ อะไรนะคะ ที่หิ้วนะคะ ได้แล้วตะกร้าคุณครู เดี๋ยวคุณครูทำเป็นโค้งๆก่อนนะคะ
หนูใส่ที่หิ้วแล้วค่ะ
หูหิ้ว <laughs> โอเคค่ะหูเหลือทำหูตะกร้านะคะทุกคน นี่ไงตะกร้าไม่ได้ทำยากเลยลูก ทำเป็นแบนๆแค่นี้นะคะบีบบีบไปเรื่อยๆอุ้ยเป็นตะกร้าแล้วทุกคน อ่ะ นี่ไง นี่ไงคะไม่ใส่หูหิ้วก็ได้นะ แบบนี้แค่นี้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็น่ารัก
คุณครูค่ะไม่ใส่หัวหิ้วแล้วจะถือยังไงล่ะคะ
โอเคใส่ให้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะใส่ให้ก็ได้นะคะ ใส่หูหิ้วก่อนนะคะ ทำหูหิ้วเป็นไหมเอ่ยทำหูหิ้วเป็นไหมเอ่ย นี่แบบนี้นะคะทุกคนแบบนี้นะ ทำแบนๆเลยค่ะแบนๆไปเรื่อยๆนี่นะคะ เพราะว่า ยังแบนไม่พอนะคะยังยาวไม่พอ ไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะพอได้แหละ
ผมทำต้นไม้ได้ไหมแค่ว่า
คุณครูค่ะแบบนี้เหรอคะ
นี
แครอท่ไม่ได้
ได้แล้วค่ะ ใช่ค่ะเหมือนกระเป๋าเลยค่ะดูไปดูมาเหมือนกระเป๋าเลยนะคะ
แบบนี้
นั่นแหละค่ะ
ถ้าหนูทำ
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะลูก หนูจะทำเป็นหูตะกร้าก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะคะคุณครูไม่ได้บังคับว่าหนูจะต้องทำหูหิ้วไหม นะคะ โอเค
ทั้งหมดนะคะ
ได้แล้วอุ้ย
แล้วค่ะ
ทุกคนทำไมหูหิ้วคุณครูมันล้ม แป๊บนึงนะคะทุกคน
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
สงสัยมันหนักเกินไปค่ะลูกไหนคะ นาข้าวไหนลูก
เบาๆมันก็จะลง
ขวาอีกนิดนึงค่ะขวาอีกนิดนึงลูกขยับขวาอีกนิดนึง มันเลยกล้องอะค่ะ ซ้ายลูกซ้ายซ้ายสงสัยซ้ายหนูโอเค เริ่มเห็นแล้วค่ะสีเหลืองอะน่ารักน่ารักค่ะตะกร้าสีชมพู น่ารักมากค่ะ อ่ะ ได้แล้วทุกคน แสดง
ไม่ได้
อ่ะได้หรือยังอุ้ยน่ารักครับชาลีน่ารักมากน่ารักมากลูก นี
คุณครูค่ะหนูจะทำเหมือนน่ารักน่ารักหนูนะ
่
ครูครับหนูได้แล้วครับอันใหม่
ทำแบบว่า
นี่เนี่ย อ่ะใครยังไม่เสร็จยกมือ เดี๋ยวคุณครูจะรอนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
คุณครูดูของหนูค่ะ
โอ้ยสวยมากค่ะ หนูชื่ออะไรคะที่อยู่ข้างๆจารุอะค่ะ หนูชื่ออะไรเอ่ย
น้ำเย็นค่ะ
น้ำเย็นทำสวยมากค่ะลูกน่ารักมากค่ะ
สีเหลืองหมดเลยหนูมีแต่สีเหลือง
อ๋อ น่ารักมากค่ะ
ครูขา
ทำที่หิ้วด้วยลูกคุณครูว่าน่ารักดีนะ
ครูขาเพื่อน
คุณครูครับเสร็จแล้ว
ค่ะ
เราไม่มีชื่อน้ำเย็นนะคะ
ครับ
เป็นเพื่อนของจารุไงคะถูกต้องไหมคะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
พี่ของฉัน
อ๋อเป็นพี่ของจารุนะคะตัวช่วย เขามีตัวช่วย
โอ้นี่ครับของหนูใหญ่มากดินน้ำมันหมดแล้วครับ
ไหนคะโอ้โห พอตเตอร์
เราไม่ต้องนวดดีกว่า
ปาด แครอทไหม
เราก็ไม่นวดแล้วนี่
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
สุดยอด สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไหนลูกถึงไหนแล้วคะ สวยทุกคนเลยวันนี้ทำแครอทออกมาได้หน้าตาน่ารักน่ากินทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูขอ capture ก่อนที่พวกหนูจะออกเนาะ
วันเจาะใช้วันใช้เล็บในการเจาะ
โอ้ใช้เล็บเดี๋ยวเล็บจะดำนะคะเราใช้ดินสอก็ได้ลูก